เอฟ ซี ครับอีแจ๊ะนะครับอีแจ๊ะงานเข้าอีแจ๊ะออกมาดุนออกมาดิ้นแล้ว อีแจ๊ะออกมาดิ้นแทนนกฮูกแล้วพี่น้องเจ้าข้าเอ้ย นะครับมา มาสิครับมาครับมาครับมาฟังนิทานกันให้สิครับนะ นิทานเรื่องนี้มันครับท่านครับมันครับมัน เดี๋ยวขยับรถถอยเข้าที่ก่อนนะ เพราะว่าจะเดินทางไป บ้านญาติที่ลพบุรีแล้วก็ลูกไปเข้าค่ายด้วยสิครับ ลูกสาวเสือพัด เราก็เลยจะไป เปิดตู้ที่บ้านบ้านญาติที่ลพบุรี มา เจ้าข้าเอ้ย อีดำออกมาดิ้นแล้วค่ะ <laughs> อีดานไม่มีเพื่อนคบ ออกมาดิ้นเรื่องนกฮูกหาว่าผมออกมาขู่นกฮูก ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูด เป็นเพียงแค่นิทาน กดเลขหนึ่งมาครับ กดเลขหนึ่งมานะสี่ ล่าสุดสิครับ ดำออกมาดิ้นเรื่องนกฮูกครับหลังจากที่ขาหมูนะครับ ได้เปิดเรื่องที่ดินนะครับจากเงินหนึ่งล้านบาทที่ได้มาจากการทำชั่วของแก๊งพวกมัน ตอนนี้ท่านครับดำนะครับก็ออกมาดิ้น ดิ้นทุรนทุรายนะครับ นะดิ้นทุรนทุราย หาว่าผมออกมาขู่นกฮูกอย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้น ไม่ดูแลตัวเองหาผมมาเพื่อนไม่ครบเพื่อนกูมีเยอะแยะ เข้าใจปะ เออแต่กูไม่ได้เป็นที่กูต้องถ่ายให้มึงดูว่ากูไปคบเพื่อนใครใครบ้างอะไรบ้าง เพื่อนกูมีแต่ตำรวจ เออตำรวจที่ไปบ้านมึงนั่นแหละ เข้าใจปะ เออเพื่อนมีตำรวจอามีอามีอาฮีอามีช่วยด้วยอามีช่วยด้วยอีแจ้ใส่ร้ายผมอีแจ้ใส่ร้ายผม มึงอยากจะฟังเรื่องรถใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังเรื่องรถอ่ะ นะ กาลครั้งหนึ่งนะครับมีผัวเมียคู่หนึ่ง นะครับเมียใส่ร้ายผัวว่าผัวไปมีชู้ เมียให้เงินผัวไปตีหม้อสุดท้ายก็มีเลิกกัน ก็มีการทำเรื่องฟ้องหย่ากันสุดท้ายมรดกก็แบ่งกัน ไอ้ผู้ชายก็เอารถไถไป ไอ้ผู้หญิงเอากระบะกับเอากระบะมา สุดท้าย นะครับ อีผู้หญิงชั่ว ไม่ยอมเพราะรู้ว่าอนาคตรถไถต้องถูกยึดเพราะว่ามีการร้องเรียนเรื่องป่าละเมาะ ก็เลยฉลาด ก็เลยบอกขายรถไถไป แล้วเอาเงินมาแบ่งกันเอาเงินไปปลดหนี้ ธนาคาร เพราะมันรู้ว่าอนาคต รถไถต้องถูกยึด นะรถไถต้องถูกยึด ใช่ไหมครับมันก็เลยฉลาดครับ ฉลาดยังไงพี่ครับ ฉลาดครับเอารถไถไปขาย อันนี้คือเรื่องรถนะเล่าให้ฟังนะ เรื่องที่สอง อีดำแซะนะครับขับรถนะครับ โมโหนะครับ ขับรถชนหมา อดีตผู้ใหญ่บ้านครับ ฮะขับรถชนหมาที่ผู้ใหญ่บ้าน สุดท้าย ไปโทษเจ้าของหมาว่าเลี้ยงหมาไม่ดีปล่อยหมามาบนถนน ไปด่าเจ้าของหมาไปด่าหมาอีก นี่เรื่องที่สองนะ เรื่องที่สาม อีแจ๊ะนะครับขับรถดื่มน้ำดื่มน้ำผลไม้เป็นตัวอย่างไม่ดีต่อสังคม นะเออ นะครับต่อหน้าลูกต่อหน้าอะไรก็ดื่มน้ำผลไม้อยู่บนรถ นะ ชัวร์ไหมครับ อ่ะกูเล่าให้ฟังนะเรื่องรถเล่าให้ฟังนะ <laughs> เล่าให้ฟังนะเรื่องรถ ก็จะเอารถแมคโครอีก รถแมคโครนะสิ รถแมคโครที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ชาวบ้านเขาลือว่า อีดำเนี่ยนะครับกับอดีตผัวนะครับ เอารถแมคโครขึ้นไป เพื่อจะให้เป็นแนวทาง ไปเจอตุ๊กตาตัวเอง ตัวเองรู้แล้วนะครับว่าตุ๊กตาอยู่ตรงไหน เข้าใจปะแต่นี้คนอื่นยังไม่เห็นไงก็เลยต้องเอารถแมคโครเนี่ย เป็นการชี้ทาง นำทางให้กับเจ้าที่ เดินไปตามแมคโครเดินไปตามรองเท้า นะรองเท้า วันที่ตุ๊กตาหาย ไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นั้นนะอีกคู่หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเรื่องแมคโครเนี่ย อีดำเนี่ย เป็นคนเอาแมคโครไปไว้ตรงนั้น ขึ้นเขาเพื่อไปอำพรางอะไรบางอย่างบนเขา โอเคไหมเอาเอารถด้วยจะเอารถด้วยอีก อีดำ ถอยหลังรถ ชนบ้านเขา ใช่ปะ เออถอยรถชนบ้านเขาเอ้ยชนรถเพื่อนบ้าน นะ เอาเรื่องเอาเรื่องอีก ดำแจ๊ะมึงฟังกูให้ดีๆนะ กูอะไรเห็นมึงด่ากูกูขำกูไม่ได้โกรธนะ สิ่งที่มึงด่ากูกูมองเป็นความขำ ใช่ปะอามีช่วยด้วยอามีช่วยด้วย มึงกระดกโฮกอ่ะนะครับไม่ต้องกลัวหรอก เขารู้สันดานหมดแหละว่าเงินหนึ่งล้านบาทมึงไปแบ่งให้นกฮูกจริงบาทดินใช่ไหมล่ะ เงินหนึ่งล้านบาทจากพยานปากโทในนิทานเรื่องนี้ อีดำแจ๊ะ ได้เอาเอาไปให้ พยานปากโท เพื่อให้พยานปากโท ให้นกฮูกเปลี่ยนเวลา ชัดเจนยัง ทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหม อืม นะครับ <coughs> ทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหมว่า อีแจ๊ะนี่แหละ นะครับ เป็นคนเดินงานเดินเกมหลังบ้านเงียบๆโดยการที่เอาเงินไปให้ไอ้นกฮูก นะ อีแจ๊ะรู้เรื่องทุกอย่างว่านกฮูกซื้อที่แปลงไหนราคาเท่าไหร่ อีแจ๊ะรู้เรื่องหมด แล้วก็ที่แปลงที่สองของนกฮูกเนี่ยอีแจ๊ะก็รู้เรื่อง ไปซื้ออยู่ติดกับที่ของพ่อพ่อรถไถ เข้าใจปะอืม เงินตรงเนี้ยเป็นเงินที่ได้ที่จะไปให้แม่นางเอกให้ตีห่างให้ตีจาก ให้เลิกกับผัวให้ห่างจากผัว แล้วจะตะครุบผัวแต่แม่นางเอกไม่เอาด้วย นะครับ ก็เลยทำให้พวกอีดำแจ๊ะเนี่ยไม่พอใจ นะไม่พอใจ ก็เลยตั้งข้อหาให้กับแม่นางเอก นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้ทุกท่าน มันเป็นแบบนี้ทุกคนเชื่อยังอ่ะ เออ มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันก็จะประมาณนี้ นะครับอีแจ๊ะรู้เรื่องอย่างมันออกมาดิ้นไง มันออกมาดิ้นไงเพราะสิ่งที่ผมพูดไปคือเรื่องจริงไงไอ้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยแจ๊ะมันรับไม่ได้ ว่าผมรู้ได้ไงเอ้ากูเคยอยู่ในพื้นที่ไอ้โค้งไอ้แคะเคยอยู่ในพื้นที่ รู้ดีรู้ชัดเห็นแจ้งสันดานมึงดี ว่าสันดานชั่วมึงเป็นอย่างไร จริงไหม เออ แจ๊ะอยากฟังเรื่องแมคโครใช่ไหม อยากฟังเรื่องรถใช่ไหม กูเล่าให้ฟังนะ ว่าแมคโครอ่ะมึงกับผัวมึงอ่ะเป็นคนเอาไปวางไว้ตรงจุดนั้น เพื่อชี้ทางให้กับเจ้าที่เดินขึ้นไปหาลูกมึงมึงรู้แล้วว่าร่างลูกมึงอยู่ที่ไหน อีชั่ว มึงนั่นแหละไปทำลายร่างมึงเนี่ยไปทำลายหลักฐาน นะลูกมึงเองมึงขึ้นไปขอขมาลูกมึงตอนคืนบนเขา จริงไหมนะ กูรู้ได้ไงนะกูรู้ คนอย่างมึงอ่ะไม่เคยยอมรับความจริงหรอก แถข้างๆคู เข้าใจปะเออคนอย่างมึงอ่ะแถข้างๆคู มา ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย โอเคนะ โอเคไหมคะแจ๊ะทุกวันนี้ไม่มีเพื่อนคบแล้วมึงอ่ะอีควาย ตัวคนเดียวชีวิตแม่งเล่ร่อนพเนจร ใช่ปะ เออ เล่ร่อนพเนจรไปเรื่อยเปื่อย ใช่ปะเออ โอเคไหมล่ะ